สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนางเป็นนักธุรกิจอินดีมค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่กุ้งอีกแล้วนะคะ เออมาพบกับพี่กุ้งอีกแล้ววันนี้นะคะ พี่กุ้งก็จะมาเล่าว่าเพราะอะไรพี่กุ้งถึงมาทำอินดีมค่ะทุกคนเนาะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่อาจจะมาดูพี่กุ้งย้อนหลังนะคะ หรือใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะ พูดคุยนะคะ ใต้คอมเมนต์พี่กุ้งได้เลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่พี่กุ้งเนาะ สวัสดีค่ะพี่เน่งชัดเจนขอบคุณมากนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าปรับกล้องนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะทำไมตัวพี่กุ้งเองถึงเข้ามาทำอินดีมนะคะเออใครหลายคนอาจจะสงสัยหรือว่าไม่สงสัยแต่พี่กุ้งอยากเล่านะทุกคนเนาะเออใครที่มาดูย้อนหลังก็มาคอมเมนต์สนุกสนานกับพี่กุ้งได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองพี่กุ้งอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็มาเริ่มไลฟ์นะคะไลฟ์เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ อ่านะคะ วันนี้ก็อาจจะมาเลทนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่กุ้งก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ พี่กุ้งนางนะคะ สมใจวงเมฆนะคะ อดีตพี่กุ้งเนี่ยเรียกว่าทำงานมาทุกอย่างแล้วค่ะทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานประจำนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็มาเป็นแม่ค้านี่แหละค่ะ นั่งขายของอยู่ในตลาดนัดเนี่ยค่ะนะคะ จนในที่สุดพี่กุ้งก็ต้องมาทำ อ่า อ่าเรียกว่าขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะเออนะคะ แล้วทำไมพี่กุ้งถึงต้องมาทำธุรกิจอินดีมนะคะ ซึ่งใครหลายคนก็บอกว่าเป็นธุรกิจออนไลน์เป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะทำเงินได้นะคะ ที่แบบเนี้ยสไตล์อย่างที่พี่กุ้งทำเนี่ยค่ะ นะคะเออบางคนก็อาจจะแบบกลัวอะไรอย่างนี้เหมือนพี่กุ้งในตอนแรกนะคะ พี่กุ้งก็จะเล่าความเป็นมานะคะ สวัสดีค่ะโค้ชโจ้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่กุ้งก็จะเล่าความเป็นมานะคะว่าเพราะอะไรพี่กุ้งถึงได้มาจับพุทธอ่าเขาเรียกว่าอะไรจับพุทธจับโผเออเข้ามารู้จักอินดีมแล้วทำไมพี่กุ้งจะต้องทำอินดีมด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาเล่าให้ฟังนะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่กุ้งพูดตรงๆบอกตรงๆเลยค่ะ ว่าพี่กุ้งไม่ได้ ไม่ได้ชอบงานแนวนี้อะทุกคนเอานะคะเออแล้วสาเหตุสำคัญเหมือนที่พี่กุ้งบอกตัวเองในคลิปแรกนะคะว่าที่พี่กุ้งเข้ามาเพราะว่าพี่กุ้งเป็นหนี้นะคะ ก่อนที่พี่กุ้งจะมาเจออินดีมเรียกว่าชีวิตเนี่ย คือ อ่า พูดง่ายๆว่าตัวพี่กุ้งเองก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะทุกคนจริงๆเพราะว่าตัวเองก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนทุกๆคนโดยทั่วไปนะคะเรียนเรียนแล้วนะคะเรียนเสร็จก็มาทำงานนะคะก็ไม่เคยว่าจะต้องตกงานหรืออะไรทำงานประจำจนตัวเองอะรู้สึกว่างานประจำมันไม่ตอบโจทย์มันมีเพดานรายได้พี่กุ้งก็เลยเก็บเงินมาก้อนนึงนะคะพร้อมกับทางบ้านนะคะสนับสนุนตัวพี่กุ้งเองนะคะเพราะว่าครอบครัวของพี่กุ้งเนี่ยคือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะทำ ขายส่งพวกปลาทะเลอะค่ะนะคะเพราะพี่กุ้งเนี่ยเป็นคนใต้เนาะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะพี่กุ้งมาตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพมหานครเรียนจบจากที่กรุงเทพก็ มามีครอบครัว ที่กรุงเทพแล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะคะ อพอพี่กุ้งจบแล้วก็ ทำงานประจำได้ ไม่กี่ปีอะค่ะทุกคนไม่ได้ทำงานประจำเยอะเลยนะคะ รวมๆน่าจะสักห้าปีมั้งคะที่ทำงานประจำเนาะแล้วก็เก็บเงินมาก้อนหนึ่งพร้อมเงินทางบ้านเนาะก็มาทำงาน อ่าก็มาเปิดธุรกิจส่วนตัวนะคะก็คือแรกๆเลยอ่ะพี่กุ้งก็จะเปิดห้างนะคะเกิดบูธในห้างนะคะที่โอ้ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์เกือบทุกสาขานะคะแล้วก็ เซียรังสิตนะคะ โลตัสปทุมนะคะโอ้พี่กุ้งเปิดเยอะมากเลยนะคะตอนนั้นเป็นช่วงที่ตัวเองเฟื่องฟูนะคะคือเศรษฐกิจดีนะคะพี่กุ้งก็มีลูกน้องเยอะเยอะนะคะแล้วก็เปิดหลายสาขานะคะ ทำแบบนี้ค่ะจน ตัวพี่กุ้งนะคะมาเจอพิษ เศรษฐกิจก่อนนะคะมันก็เริ่มดาวมาแล้วนะคะแต่ว่าพี่กุ้งก็ยังประคองตัวเองอยู่เนาะตอนนั้นน่ะคือเราหนึ่งเรามีลูกน้องนะคะเราต้องรับผิดชอบชีวิตของพวกเด็กๆด้วยเพราะว่าเขาเองก็มาจากบ้านนอกแล้วมาเป็นลูกน้องของเราอะนะคะเราก็แบบเฮ้ยฝืนว่ะทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกน้องอยู่กับเราได้ด้วยเพราะว่าคือเด็กอะมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาจบมาน้อยอะค่ะการที่เขาจะไปทำงานแบบบริษัทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากเนาะเขาก็ต้องมาเป็นอ่าลูกจ้างเหมือนขายของในห้างอย่างเงี้ยค่ะเนาะพี่กุ้งก็ ก็เหมือนแบกภาระของตัวเองเนาะ ตอนนั้นเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีละมันเริ่มจะมีเรื่องสีอะไรเข้ามานะคะเกี่ยวกับนั่นแหละค่ะนะคะมันก็ทำให้ดาวลงเพราะว่าอ่า เรียกว่าพี่กุ้งอะทำส่งออกด้วยนะคะที่ประตูน้ำทำเสื้อผ้าส่งออกเนี่ยค่ะก็จะมีชาวต่างชาติมาซื้อเนาะอะไรอย่างเงี้ยพอเกิดอ่าเศรษฐกิจเกิดเรื่องการเมืองนี่แหละค่ะทำให้ชาวต่างชาตินะคะไม่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพายเนาะสวัสดีหลายๆคนเลยนะคะที่เข้ามาดูพี่กุ้งนะคะ ก็ตอนนั้นพี่กุ้งก็ เริ่มเริ่มแย่แล้วค่ะเริ่มแย่แล้วเพราะว่า อ่า ไหนจะค่าลูกน้องไหนจะค่าเช่าแต่ละที่ยิ่งประตูน้ำนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยเกือบหกหมื่นนะคะที่นิดเดียวอะค่ะทุกคน ที่แบบ เขาเรียกอะไรอะพี่กุ้งก็เรียกไม่ถูกมันที่แคบๆนิดเดียวเองนะคะที่เราทำส่งออกตรงนั้นนะคะเออแล้วพอเกิดเป็นแบบเนี้ยเกิดการเมืองอย่างเนี้ย เริ่มไม่มี ลูกค้าต่างชาติมาซึ่งแค่ลูกค้าคนไทยอ่ะพี่กุ้งอยู่ไม่ได้ค่ะนะคะเพราะว่าค่าที่มันแพงมากเพราะว่าคนไทยอ่ะเขาก็ซื้อน้อยไงเขาไม่เหมือนต่างชาติเขาสั่งแบบหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นร้อยร้อยตัวเออเป็นร้อยร้อยตัวพี่กุ้งก็ส่งไปต่างประเทศเนี่ยค่ะมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนผิวสีเนาะที่เข้ามาซื้อเนี่ย เยอะมากๆเลยนะคะพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเริ่มไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาเลยพี่กุ้ง โอ้แล้วพี่กุ้งก็สายป่านไม่เยอะทุกคนเราคิดว่ามันง่ายไงเราคิดว่าซื้อมาขายไปเราก็แค่ผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะล่ะพี่กุ้งไม่ได้มีโรงงานนะคะพี่กุ้งไปจ้างนะคะไปจ้างผลิตอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปควบคุมเราก็ต้องออกแพทเทิร์นอะไรเองทุกอย่างค่ะโอ้บอกเลยทุกคน เงินได้ก็จริงนะคะแต่เหนื่อยมากอะทุกคนเพราะว่าเราต้องเห็นทุกเม็ดในการกระบวนการทำงานเนี่ยค่ะเราต้องรู้ทุกเรื่องนะคะ มันเป็นคือคนที่มองมาจากข้างนอกอ่ะเขาคงคิดว่าเอ้ยเออเนาะเออดีนะอะไรอย่างเงี้ยมีลูกน้องมีแต่คุณรู้ไหมรายละเอียดข้างหลังอะค่ะมันมันยุ่งยากมากๆเลยและมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะอะไรมันก็บานปลายแล้วที่สำคัญคือตัวพี่กุ้งอะ สายป่านไม่ยาวพอนะคะเพราะว่าทำงานพวกนี้มันต้องมีสายป่านในการที่จะถักทอธุรกิจของตัวเองนะคะพี่กุ้งนะทำส่งบอกเลยพี่กุ้งทำ ไม่เกินหกเดือนนะทุกคนพี่กุ้งเป็นหนี้หลักล้านนะคะก่อนที่จะเป็นหนี้นะพี่กุ้งนะขายของในบ้านเกือบทุกอย่างเลยเพื่อประคองธุรกิจเพื่อประคองลูกน้องนะคะตามจุดต่างๆที่พี่กุ้งไปลงเนาะ โอ้โหแบบ จนไม่เหลืออะไรอะทุกคนจนไม่เหลืออะไรจริงๆตอนนั้นพี่กุ้งน่ะ เออคือมาพูดตอนนี้ความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันมันไม่เหมือนกับตอนนี้เนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็บางเบาไปแล้วแต่ตอนนั้นนะคะทุกคนพี่กุ้งน่ะร้องไห้ทุกคืนเลยอะ คือ เราไม่มีทางออกจริงๆอะ ลูกน้องก็คือ อ่าร้านที่เราเปิดในห้างเราก็เซ้งเข้าไปนะคะเซ้งไปบ้างนะคะอ่าขายลูกน้องให้ลูกน้องทำไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเอากำไรแค่คิดต้นทุนอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ให้ลูกน้องไปประกอบธุรกิจของตัวเองนะคะร้านตกแต่งอะไรเนี่ยเราก็ ให้เขาไปหมดเลยคิดแค่ค่าของในร้านนะคะแล้วก็เซ้งนะคะ โลตัสปทุมเซ้งไปนะคะแล้วก็พวกเดอะมอลล์พวก แฟชั่นอะไรพวกนี้ก็คือก็คือเลิกเลยเพราะว่าเราไม่มีเงินไปพยุงจริงๆค่าที่แต่ละที่นี่มันมันแพงมากๆเลยทุกคนคือตอนนั้นนะพี่กุ้งแทบไม่เหลืออะไรเลยอะนะคะรถก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์นะคะบ้านก็เอาไป คือเข้าจริงๆอ่ะพี่กุ้งอ่ะบ้านอ่ะไม่ได้เป็นหนี้นะแต่เราต้องการประคองธุรกิจเอาบ้านไปเข้าธนาคารอีกกลายมากลับเป็นหนี้อีกทุกคนมันเหมือนเริ่มหนึ่งใหม่อ่ะมันไม่ใช่เริ่มหนึ่งใหม่พี่กุ้งอ่ะดิ่งลงเลยนะคะคือชีวิตโหชีวิตมัน จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ คือมันมันเหมือนเรามันมันมันแย่มากๆเลยอะค่ะ ทุกคนรู้ไหม ช่วงวิกฤตที่เกิดกับพี่กุ้งนะมันไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะคือพี่กุ้งไม่เหลืออะไรเลยค่ะเงินในบ้านไม่มีเลยค่ะทุกคนนะคะ พี่กุ้งบอกตรงพี่กุ้งหาเหรียญเพื่อจะซื้อกับข้าวกิน นี่คือนี่คือความจริงค่ะ คือพี่กุ้งรู้รสชาติหมดเลยว่าการไม่มีเงินให้ลูกการไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวกิน มันเป็นยังไง นะคะ ถึงแม้เราจะมีญาติพี่น้องคอยประคับประคองเราอยู่แต่เราอ่ะจะพึ่งเขาตลอดไปมันก็ไม่ใช่นะคะเขาก็ช่วยเหลือเราในระดับหนึ่งนะคะแต่ในที่สุดเราก็ต้องลุกขึ้นมานะคะเพื่อ ที่ คือทุกคนเข้าใจเหมือนเราล้มอ่ะมันไม่ใช่แค่พี่น้องของเราญาติพี่น้องของเราเขาก็มองเราแบบ เฮ้ยมึงแบบไม่มีน้ำยาคนอื่นเขาทำธุรกิจเขาก็ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวพี่กุ้งเองมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคะมันหมดเนื้อหมดตัวแทบไม่มีเงินอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะร้องไห้แบบ น้ำตาแทบเป็นสายเลือดอะทุกคนพูดถึงจุดนั้นเนี่ยพี่กุ้งยังแบบจุกอะคือความรู้สึกตรงนั้นมันไม่เคยคลายออกไปจากใจของพี่กุ้งเลยนะคะ คือความไม่มีจะกินอะทุกคน พี่กุ้งไม่รู้ว่าทุกคนเจออะไรมาบ้างนะแต่ชีวิตพี่กุ้งอะคือมันเหมือนดิ่งลงเหวจากคนที่ไม่เคยลำบากมาก่อนนะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆล่ะเพราะพ่อแม่เรา support ให้เราตลอดนะคะ แต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวเราไม่ใช่ลูกแหง่แล้วไงเราต้องเดินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่กล้าปริปากที่จะไปขอเขาบ่อยๆอ่ะซึ่งมันไม่ใช่แล้วอ่ะเราโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พี่กุ้งก็เลย จะพูดว่าแสวงหามันมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าพี่กุ้งอ่ะเคยทำเครือข่ายมาเหมือนกันนะคะหนึ่งเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมีความรู้สึกไม่ดีกับคำว่าเครือข่ายนะคะหนึ่งเราไม่มีเวลาที่จะไปเจอผู้คนที่จะต้องเอาของไปเหมือนไปสาธิตให้เขาดูแล้วเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ก็ไม่รู้อ่ะแต่แต่พี่กุ้งอ่ะเข้าใจระบบของเครือข่ายนะคะเข้าใจผลตอบแทนเข้าใจรางวัลที่มันจะได้จากการทำเครือข่ายนี้มันมันดีมากๆเลยพี่กุ้งก็ ก็ชอบผลลัพธ์ของเครือข่ายนะแต่แต่การที่วิธีการนะคะเครือข่ายเครือข่ายเก่าเนี่ยค่ะมันทำให้พี่กุ้งแบบ เอื่อมละอามากๆแล้วก็แบบ มันไม่สามารถจะแบ่งเวลาของตัวเองได้อะค่ะเพราะเราต้องเอาตัวเองออกไปนะคะแล้วงานที่เราทำขายของอยู่เนี่ยค่ะ เออเออพี่กุ้งลืมเล่าให้ฟังนะว่าการที่พี่กุ้งหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพี่กุ้งต้องมานั่งขายของ ตลาดเปิดท้ายนี่แหละค่ะมานั่งขายของเองทั้งๆที่พี่กุ้งเคยเป็นนักบริหารมาก่อนแต่ตรงนั้นเราต้องยอมรับว่าเราไม่เหลืออะไรแล้วนะคะเราต้องมานั่งพาลูกน้อยนะคะตอนนั้นลูกพี่กุ้งยังเล็กๆอยู่เลยต้องแบกไปอะค่ะ ต้องมาเลี้ยงในที่ในที่ตะวันนาบางกะปินะคะ อ่าพี่กุ้งก็เลยจบเรื่องการเครือข่ายไปเพราะว่ามันไปไม่ไหวจริงๆพี่กุ้งไม่ได้ทำวันสองวันนะทุกคนพี่กุ้งทำมีทีมนะคะพี่กุ้งก็รับรายได้จากธุรกิจนั้นด้วยเช่นกันนะคะแต่มันไม่มากพอทุกคน มันไม่มากพอที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่กุ้งได้เลยนะคะมันแบบ คือมันน้อยมากแต่ว่าเราลงมือทำแบบ สาหัสสากรรจ์มากๆเลยบอกเลย ไกลแค่ไหนเราก็ต้องขับรถไปหาลูกค้าไปแนะนำวิธีการไปสาธิตให้เขาดูแบบนี้ค่ะแล้วไม่เคยย่อท้อนะทำมาโอ้โหเกือบเกือบเกือบห้าปีอะทุกคนจริงๆพี่กุ้งอดทนมากเพราะว่า ความหอมหวานในการประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะคะมันทำให้เราอยากได้มันอะอยากได้มันอะ แต่เราเหนื่อยมากเลยจนแบบว่ามีพี่สาวท่านหนึ่งที่ขายของอยู่ที่ที่เดียวกันนะคะทุกคนเขาเข้ามาแนะนำธุรกิจนะคะ เครือข่ายเหมือนกัน ทุกคนว่าพี่กุ้งจะคิดยังไง เออพี่กุ้งจะคิดยังไงพี่กุ้งจะยินดีกับมันไหมพี่กุ้งอยากจะทำมันไหม แน่นอนค่ะ พี่กุ้งไม่เคยคิดอยากจะทำเลยนะคะ ผู้หญิงท่านนั้นก็คือพี่อุเนาะถ้าเป็นคนอินดีมก็น่าจะรู้จักนะคะพี่อุพรทิพาเลิศคณาวนิชกุลนะคะที่เป็นพี่สาวที่น่ารักของพี่กุ้งเองเป็นคนชักชวนให้พี่กุ้งรู้จักธุรกิจนี้นะคะ ตอนแรกเลยมาเล่าให้ฟังทุกคนคิดว่าพี่กุ้งจะฟังไหม ไม่ฟังเลยค่ะแต่เพราะความเกรงใจเพราะเรารู้จักกันนะคะเราดีต่อกันเราเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะพี่กุ้งก็เกรงใจนั่งฟังพี่อุมาเล่าให้ฟังอะค่ะ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะทุกคน ไม่คิดตามไม่สนใจนะคะเพราะอะไรเพราะเครือข่ายเก่าที่พี่กุ้งทำอะค่ะ มันเป็นเครือข่ายนอกเป็นเครือข่ายที่มันแข็งอยู่แล้วเป็นเครือข่ายที่ทุกคนในประเทศไทยรู้จักแน่นอนเราก็มันไม่เป็นลูกโซ่อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเครือข่ายที่พี่เขามาแนะนำเป็นเครือข่ายใหม่เพิ่งเปิดมาหนึ่งปีทุกคนแล้วคิดว่าพี่กุ้งจะสนใจไหม เออ พี่กุ้งปฏิเสธค่ะนะคะ ไม่ฟังพี่อุนะคะ หกเดือนเต็มๆเลยนะคะ นั่ง ให้โชคชะตามันพาไปนะคะ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เครียดค่าที่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องหยิบยืมข้างๆ หยิบยืมคนโน้นคนนี้เพื่อมาโป๊ะค่าร้านให้รอดไปเป็นเดือนๆไปนะคะ จนพี่อุนะคะ มีผลลัพธ์ในการทำธุรกิจนี้มีรายได้หกหลักนะคะ กลับมาบอกพี่กุ้งอีกนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะ พี่กุ้งเอะใจแล้วค่ะ เฮ้ย พี่เข้าไปทำอะไรมา ธุรกิจนี้ให้ได้จริงๆหรอ ไม่หลอกจริงๆหรอ โอ้ ก็เลยเปิดใจฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงรู้ว่า เป็นคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ ซึ่งตัวพี่กุ้งเองอะนะคะ เป็น เอฟ ซี ของท่าน เพราะว่าพี่กุ้งอะชอบแนวแบบว่าคนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เขาทำยังไง เขาทำแบบไหนเริ่มต้นจากศูนย์ เขาทำยังไง พี่กุ้งชอบฟังแนวนี้มากๆเลย คนที่ เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ โดยไม่มีอะไรเลยแล้วเขามาเติบโต เขามาทำธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างเงี้ยค่ะ พี่กุ้งชอบฟังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็น เรียกว่าเป็นนักธุรกิจด้วยเช่นกัน ทำงานแบบว่าเออจับเงินเยอะๆด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะกลับมาเรียกว่าผงาดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่มีเงินแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะ แต่เราก็ยังอยากที่จะแบบฟื้นขึ้นมาค่ะ แต่มันก็ไม่ไม่สามารถนะคะ เพราะว่าตอนนั้นพี่กุ้งก็เป็นหนี้หลักล้านแล้ว จากการทำธุรกิจแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะ ธุรกิจใหญ่ๆอ่ะนะคะ ส่งออกนะคะ ส่วนส่วนอย่างอื่นมันก็ล้มมาเป็นโดมิโนอะค่ะทุกคน โอ้แบบ มันเลวร้ายมากๆเลย ตอนนั้นชีวิตแบบ มีแต่ความ มีแต่ความอัดอั้น มีแต่ความทุกข์อะทุกคนนะคะ ไหนจะแบบว่าต้องจ่ายค่า อ่า ค่าผ่อนรถ ค่าบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหาเช้าแบบเดือนชนเดือนจริงๆ บางเดือนก็ไม่ใช่ชนเดือนนะ มัน มันไม่ได้ด้วยซ้ำ ต้องเป็นหนี้หมุนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งตัวพี่กุ้งเองนะ ไม่เคยไปยืมเงินเขาเรียกอะไรคะ ดอกเบี้ยที่เขามาเก็บรายวันนะคะ พี่กุ้งเคยลิ้มรสชาติตอนที่พี่กุ้งเป็นหนี้นั่นแหละค่ะ เพื่อหมุนให้ อ่า เจ้าโน้นเจ้านี้นั่นนะคะ เป็น คือเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต ครั้งแรกที่พี่กุ้งได้หลงไปติดอยู่ในวงจรนั้นนะคะ ซึ่งมันทุกข์โคตรๆเลย โคตรๆเลยทุกคนนะคะ จนในที่สุดนะคะพี่กุ้งก็ยอมฟังพี่อุนะคะแล้วก็มาศึกษาดูนะคะตอนนั้นเรียกว่าพอพอเราเปิดใจอะค่ะทุกคนมันก็ยอมรับนะคะแล้วก็มันก็พอเปิดใจเนี่ยเราก็จะยินดีที่จะฟังมันนะคะและเราก็ศึกษามันนะคะจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจของคนไทยคือตอนนั้นพี่กุ้งก็ไม่คิดว่า คนไทยจะทำได้ไงแล้วก็ไม่ได้เชื่อถือด้วยคือเราเราไม่ได้นิยมของนอกนะเราไม่ได้นิยมธุรกิจนอกนะคะแต่ว่า มันการันตีได้เพราะว่ามันเขาใหญ่ไงเราก็คิดว่าเออเราเรามาไม่ผิดทางแน่เราก็เลยไม่ได้มองว่าเออธุรกิจคนไทยอาจจะทุนน้อยหรือ อะไรที่มันไม่อินเตอร์อ่ะเออพี่กุ้งคิดแบบนั้นจริงๆตอนนั้นนะคะเออก็เลยก็เลยทำให้ตัวเองพลาดโอกาสค่ะทุกคนนะคะหกเดือนผ่านไปที่พี่กุ้งตั้งใจนะคะพอพี่อุ๊มาพูดทีหลังนะคะ ก็เฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงพี่อุ๊พาไปหาผู้นำเลย ผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จผู้นำที่เขาจับเงินแสนเงินล้านพาพี่กุ้งไปสิ เออถ้ามันมีคนสำเร็จจริงหมายความว่าธุรกิจนั้น ก็น่าสนใจอยู่นะคะพี่อุ๊ก็พาพี่กุ้งไปเลยค่ะนะคะทั้งโค้ชไม้นะคะตอนนั้นโค้ชแมงนะคะ ซึ่งตอนนั้นพี่กุ้งก็ก็เข้าไปรู้จักนะคะว่าเขามีตัวตนจริงๆก็เริ่มจะ ไว้วางใจนะคะเริ่มจะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้บริหารนะคะก็มีความเชื่อมั่นค่ะทุกคนนะคะพอพี่กุ้งมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในธุรกิจแล้ว ก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะทุกคนเชื่อไหม ปีนั้นปีที่สองนะที่พี่กุ้งเข้าเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะคะโอ้ทำตำแหน่ง silver ตอนนั้นคือ เจ็ดคนน่ะถึงจะได้ silver คือพี่กุ้งไม่รู้ว่ากูจะเอาอ่ะ ฝนตกฟ้าร้องก็ขับรถไปเขาจะเอาหรือไม่เอาพี่กุ้งไม่รู้แต่พี่กุ้งก็เอาสิ่งดีๆไปให้นะคะพูดไปนะคะ คนที่เราคิดว่าเราเราตั้งใจว่าเขาจะเอาเขาก็ไม่เอา คือมันมันทั้งจุกในอกมันทั้งโอ้โหมันสารพัดรสชาตินะคะที่ทำงานพื้นฐานที่เป็นออฟไลน์ในช่วงแรกนะคะพี่กุ้งแบบ บอกตรงๆนะตอนนั้นพี่กุ้งไม่มีหน้าตักเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่กุ้งทำเครือข่ายแรกมาแล้วอ่ะพี่กุ้งชวนคนมาหมดแล้วอ่ะ เออแล้วพอธุรกิจเนี่ยทุกคนคิดว่าพี่กุ้งจะ จะจะเข้าไปชวนเขาอีกไหมอ่ะ เออพี่กุ้งก็ไปนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ไปนะทุกคนพี่กุ้งก็ไป เออเผื่อว่าเขาจะมองเห็นอย่างที่พี่กุ้งเห็นนะคะเออพี่กุ้งก็ไม่ได้คิดแทนนะก็ไปเลยค่ะไปบอกเขาเลยค่ะนะคะจนจนอ่าตัวเองก็ ขึ้นตำแหน่ง Silver ค่ะตอนนั้นเป็นตำแหน่งแรกที่ตัวเองเข้ามานะคะด้วยอะไรก็ไม่รู้คือสมองมันโฟกัสน่ะคือมันจะเอาอ่ะเออมันจะเอาอ่ะเพื่อนที่ไม่เคยพูดขับรถไปใต้เลยค่ะไปใต้ไปโอ้ ไม่รู้อ่ะไปบอกเขาอ่ะคือคือ คืออันนี้กุ้งพี่กุ้งคือคือพี่กุ้งคิดเลยว่าหนึ่งอย่างที่มนุษย์เราเนี่ยนะคะไม่รู้ว่า ภายในของเราอ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรพลังบางอย่างอะค่ะทุกคนถ้าเราคิดว่าเราจะเอาแล้วเราจะทำมันเราโฟกัสตั้งแต่ตื่นนอนนะคะว่าเราจะเอาเราคิดเลยสมองเราเนี่ย มันทำได้จริงๆทุกคนนะคะเราอาจจะทุกคนบอกว่าอุ้ยไม่ต้องคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย แต่จิตใต้สำนึกเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมันต้องคาดหวังอยู่แล้วนะคะอันนี้คือพี่กุ้งจะไม่หลอกตัวเองพี่กุ้งคาดหวังอยู่แล้วมันก็มีทั้งดีใจทั้งเสียใจในระหว่างที่เราทำงานนะคะเพราะว่ามันมีทั้งตอบรับและปฏิเสธเรานะคะแต่เราถือว่าเพราะเราผ่านเครือข่ายมาแล้วเราเข้าใจนะคะว่ามันเป็นเนื้องานและมันต้องผ่านจุดแบบนี้ค่ะนะคะแต่ตอนนั้นเรารู้เลยเพราะอะไรเพราะว่าเราศึกษาว่าอินดีมเนี่ยค่ะ ให้เงินเยอะให้เงินเร็วเราสามารถปลดหนี้ได้เราสามารถที่จะ อ่าคือมันได้เงินเร็วอ่ะทุกคนพี่กุ้งก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยคือรีบทำเลยนะคะเพราะเราต้องการใช้เงินมากๆตอนนั้นค่าเทอมลูกพี่กุ้งก็โหแพงหูดับอ่ะนะคะ เออ มันแพงเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะพี่กุ้งก็ไม่สนใจละไม่หน้าบางด้วยคือไปพูดเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่งนะคะจนพี่กุ้งผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้นะคะก็รู้สึกว่าจะจับเงินแสนไม่ไม่ไม่ถึงปีนะไม่ถึง ไม่ไม่ถึงปีไม่ถึงปีนะคะพี่กุ้งก็มีรายได้หกหลักในธุรกิจอินดีมนะคะแล้วมันทำให้พี่กุ้งเกิดความเชื่อมั่นอย่างอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะเราได้จริงเงินออกเป็นรายอาทิตย์เลยนะคะคือวันนี้นะคะถ้าใครมี ปัญหาหรืออยากมีรายได้อยากหรือว่ามันอ่ะเราอาจจะตนตรอกแล้วอ่ะแต่พี่กุ้งบอกเลยอินดีมช่วยได้นะทุกคนแต่นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องทำด้วยเช่นกันนะคะเพื่อเพื่อคุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะเพราะอินดีมนี่คือเหมือนเป็นช่องทางอะค่ะช่องทางที่ให้เราจะเก็บเกี่ยวช่องทางที่จะทำให้เรามีรายได้ที่จะไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะตรงนั้นนะคะมันเลยทำให้พี่กุ้ง พอผ่านจุดวิกฤตตรงนั้นมาได้พี่กุ้งโคตรมั่นใจเลยทุกคน นะคะว่าอินดีมนี่แหละค่ะที่จะเป็นบริษัทไทยนะคะบริษัทแรกเลยนะคะที่จะไป go inter ระดับอินเตอร์เหมือนกับของฝรั่ง ของเขานะคะและยิ่งตอนนี้นะคะบริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็นสากลมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะเป็นสากลมากๆเลยที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกนะคะแล้วก็ตอนนี้บริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลของของพวกเราของคุณก้องนะคะ กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะซึ่งมีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะสองบริษัทเข้ามา support เรานะคะเพราะฉะนั้นค่ะพี่กุ้งคือไม่รู้จะพูดยังไงนะคะคือจะบอกว่าพี่กุ้งโคตรมั่นใจนะคะแล้วก็มองเห็นแล้วว่า เราจะไปสู่จุดจุดนั้นได้เหมือนกับที่ผู้นำของเราเบอร์สองของเรานะคะพี่ยศ นะคะพี่ยศจันทนเสวีนะคะที่มีรายได้ตอนนี้เจ็ดสิบสองล้านในธุรกิจอินดีมนะคะนะคะ พี่กุ้งก็มั่นใจว่าพี่กุ้งจะมีรายได้แบบนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะด้วยธุรกิจอินดีมนะคะเออนะคะถ้าเราไม่ล้มเลิกนะคะแล้วทำงานพื้นฐานให้มากพอพี่กุ้งมั่นใจค่ะถึงแม้อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ พี่ยศผู้นำของเรานะคะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่กุ้งก็ภาคภูมิใจแล้วนะคะและที่สำคัญคือพี่กุ้งไม่ต้องการเหนื่อยไปตลอดชีวิตนะคะพี่กุ้งเชื่อว่าธุรกิจอินดีมนะคะอาจจะเป็นธุรกิจในใจของหลายๆคนนะคะซึ่งพี่กุ้งบอกเลยทำไม่ยากค่ะทุกคนนะถ้าทุกคนมีความตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะพี่กุ้งขอเชิญชวนนะคะลองเข้ามาศึกษาดูนะคะ ธุรกิจอินดีมตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็วันนี้เนาะพี่กุ้งก็อาจจะมาพูดอ่า ว่าทำไมพี่กุ้งถึงต้องเข้ามาทำนะคะมันมีได้รับแรงกดดันอะไรมานะคะพี่กุ้งถึงต้องมาลุยกับธุรกิจนี้นะคะแล้วมันทำได้จริงๆค่ะทุกคนเนาะก็วันจันทร์นะพี่กุ้งก็จะมาเจอกับทุกๆคนอีกนะคะวันนี้ก็มารู้คร่าวๆวันจันทร์เราจะมาเข้มข้นนะคะในอ่าเรียกว่าโปรต่างๆนะคะหรือว่า ขั้นตอนต่างๆนะคะที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้อย่างไร แบบออนไลน์แบบเราไม่ต้องเจอตัวกันก็ได้หรือเราเจอตัวกันก็ได้นะคะดีเลยนะคะเรายิ่งสนิทสนมกันอะไรอย่างนี้นะคะเออนะคะแล้วมันเป็นออนไลน์นะคะ ง่ายนิดเดียวทุกคนนะคะเออง่ายนิดเดียวพี่กุ้งการันตีเลยนะคะง่ายนิดเดียวถ้าเราสนุกกับมันนะคะแล้วก็อยากจะได้ผลลัพธ์เหมือนที่ผู้นำเราเป็นนะคะทุกคนทำได้นะคะอ่า ดีขนาดนี้ไม่ต้องรอแล้วล่ะต้องเริ่มเลยเท่านั้นใช่ค่ะโค้ชโจ้นะคะโค้ชโจ้ของเรานี่สุดยอดมากๆเลยเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆนะคะเป็นผู้นำที่เรียกว่าเอ่ออะไรอย่าง อ่าเป็นผู้นำที่ตรงนะคะตรงทำจริงนะคะคนนี้สุดยอดนะคะพี่กุ้งพี่กุ้งอ่า สุดยอดมากๆเลยนะคะคือน้องคนนี้นะคะเป็นคนจริงนะคะโค้ชโจ้ของเรานะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เนาะพี่กุ้งก็คงจะมาประมาณนี้นะคะวันจันทร์นะคะเจอกับพี่กุ้ง อีกนะคะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะพี่กุ้งโพสต์อย่างเดียวและอาจจะลงไปทำงานพื้นฐานกับทีมนะคะก็สำหรับวันนี้พี่กุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ